สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้วันอังคารที่ 28 เมษายน 2558 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับเข้าใกล้ในช่วงปลายเดือนเมษายนแบบนี้นะครับและที่สำคัญในช่วงต้นเดือนหน้าแน่นอนว่าจะเป็นลักษณะของการหยุดยาวนะครับเริ่มเห็นสัญญาณของการซื้อขายในช่วงครึ่งเช้านี้เริ่มจะค่อนข้างแผ่วลงมาแล้วนะครับบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเห็นลักษณะของการปรับตัวลดลงของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยนะครับโดยวันนี้ทำจุดของการปรับลงไปต่ำสุดหลังจากที่มีการเปิดตลาดมานะครับวันนี้ลงไปหนักถึงกว่า 16.06 จุดนะครับระดับดัชนีต่ำสุดในช่วงครึ่งเช้าอยู่ที่ระดับ 1,532.77 จุดในขณะที่จุดสูงสุดในวันนี้ก็ยังคงเห็นการแกว่งตัวอยู่ในระดับต่ำหรืออยู่ในแดนลบอยู่นะครับอยู่ที่ระดับ 1,549.53 จุดนะครับซึ่งบรรยากาศล่าสุดของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยตอนนี้ยังคงอยู่ในแดนลบนะครับเพราะว่ารักษาระดับในเรื่องของการปรับลดลงมาแต่ช่วงเช้าอยู่ในแดนลบตลอดครึ่งเช้าที่ผ่านมาตอนนี้ลงมาแล้วกว่า 15.50 จุดนะครับ ภาพรวมของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยปิดตลาดครึ่งเช้า 1,533.33 จุดนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายถ้าไปดูในเรื่องของการซื้อขายจะเห็นนะครับว่าซื้อขายครึ่งเช้าอยู่ที่ประมาณ 21,000 กว่าล้านบาทครับขยับไปดู5อันดับหลักทรัพย์กันบ้างนะครับแน่นอนว่าหนีไม่พ้นน่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวลงซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเซ็ตอินเด็กซ์ไทยลงมาถึงกว่า 15 จุดวันนี้ส่วนใหญ่จะมีการปรับลดลงมาเท่านั้นนะครับล่าสุดของกลุ่มแบงก์วันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงอยู่นะครับนำมาอันดับ 1 K-Bank ปรับลงไป 2 บาทราคาหน้ากระดาน 214 บาทนะครับในขณะที่ True วันนี้ปรับลดลงไป 50 สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด 12 บาท 30 สตางค์ KTB ครับเห็นสัญญาณการปรับลงแต่ว่าราคาปิดกระดานล่าสุดในช่วงครึ่งเช้าอยู่ที่ 20 บาท 10 สตางค์ส่วน ITD ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับลงไป 35 สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด 7 บาท 45 สตางค์และ Advance ครับวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวอยู่ในระดับคงที่นะครับสำหรับการปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้าอยู่ที่ 240 บาทครับ ฉะนั้นมุมมองสำหรับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับการปรับลดลงในระดับนี้มุมมองของทางเทคนิคจะมองว่าเป็นลักษณะของการลงต่อหรือไม่จุดแนวรับแนวต้านหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์พร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์นะครับบริษัทหลักทรัพย์ CIMB คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปรับลดลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ววันนี้ลงมาถึงกว่า 16 จุดสำหรับการลงไปจุดต่ำสุดนะครับดูจากบรรยากาศการลงมาค่อนข้างลึกแบบนี้ครับคุณธีรศักดิ์ครับถ้าในมุมมองเชิงเทคนิคครึ่งบ่ายนี้จะลงต่อไหมฮะ
สำหรับทิศทางในช่วงสั้นนะครับในช่วงบ่ายนี้เลยนะครับ
ครับ
เราคิดว่าการลงมานะครับหลุดแนวรับที่
ครับ
1,536 นะครับของ Set Index เนี่ยเราคิดว่าในช่วงสั้นนะครับน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปเหนือแนวรับสำคัญดังกล่าวนะครับแล้วก็
ครับ
มีโอกาสนะครับที่ Set Index เนี่ยจะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาปิดยืนเหนือ 1,540 ครับผม
1,540 ถ้ายืนได้นะครับ
ใช่ครับ
ลักษณะนี้ทางเดียวตรงกันข้ามกันถ้าหากว่าภาพรวมยังคงปรับลดลงอยู่นี่น่าจะลงไปลึกอีกไหมครับหลังจากนี้ดาวไซด์ยังเหลือเยอะไหมฮะ
ในแง่ของแนวรับใหญ่ๆนะครับตัวของ
ครับ
Set Index เนี่ยจะมีแนวรับหลักนะครับในภาพระยะยาวหน่อยก็คือ
ครับ
1,500 จุดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราลงไปดูในหุ้นรายตัวนะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับที่เป็น หุ้นที่กดดันในตัวของดัชนีเนี่ยมาต่อเนื่องนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
KTB กับ KBank นะครับเริ่มเรียกว่าแรงขายนะครับเริ่มเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของในแง่ของทางเทคนิคนะครับ
ครับ
เป็นลักษณะของการลงแรงแล้วก็เริ่มยืนได้นะครับก็คือลงแรงแต่ไม่ลงต่อนะครับในรูปแบบของทางเทคนิคนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นในช่วงสั้นนะครับให้จับตาตัวของ K-Bank นะครับกับ KTB นะครับถ้าแรงขายเนี่ยในช่วงบ่ายไม่มีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มมีแรงไล่ขึ้นมานะครับเราเชื่อว่าคนที่มีการ
ครับ
short sell ออกมาก่อนหน้านี้อาจจะต้องเป็นหน้าของการซื้อกลับนะครับในหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับเนื่องจากราคาเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยลงมาลึกมากเกินไปครับผม
ครับ ครับลงมาลึกมากเกินไปแล้วก็ต้องรอดูแรงขายในช่วงบ่ายนี้ทั้ง2ตัวที่ประเมินไว้ทั้ง KTB แล้วก็ KBank ประเมินมุมมองในเชิงเทคนิคยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับตัวของ KBank นะครับกำลังทดสอบแนวรับนะครับที่220นะครับ
ครับ
222 ตรงนี้อยู่นะครับขอโทษครับ214นะครับซึ่งเป็นโลนะครับในช่วงที่ตลาดลงแรงๆในช่วงกลางเดือน
ครับ
ธันวาคมนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ตลาดลงไป100กว่าจุดนะครับแล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
การลงในรอบนี้ของ KBank นะครับถ้าไม่มีการทำนิวโลหรือว่าสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาปิดยืนเหนือ214ได้นะครับผมคิดว่าการลงในรอบนี้น่าจะจบนะครับน่าจะจบลงแล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาเหนือ220ได้สำหรับตัวของ KBank ครับผม
ถ้าหากว่าไม่ลงไปต่ำกว่า214นะครับ
ใช่ครับ
ครับดูภาพของ KTB บ้างครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สำหรับตัวของ KTB นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือการลงของตัว KTB เนี่ยเป็นลักษณะของการเริ่มมีแรงเขาเรียกว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาต่ำกว่า20 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็เราไปดูโลนะครับในช่วงที่ตลาดลงแรงๆไป140 จุดนะครับตัวของ KTB เนี่ยทำโลเอาไว้ที่
ครับ
20.1 นะครับราคาตอนนี้
ก็เท่าระดับนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับราคาตอนนี้เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับที่โลที่เคยทำเอาไว้ในรอบนั้นนะครับก็เป็นไปได้ว่า
ครับ ครับ
KTB ที่มีการ panic sell ลงมาต่อเนื่องเนี่ยในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จุดนี้อาจจะมีโอกาสที่จะ
ครับ
rebound นะครับแล้วก็เป็นหน้าของการลุ้น rebound ในช่วงสั้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 21 ถึง 21.20 สำหรับตัวของ KTB ครับผม
ครับข้ามไปดูฝั่งของพลังงานกันบ้างครับคุณธีรศักดิ์ครับปกติพลังงานในช่วงก่อนหน้านี้มีการ rebound ดีดตัวขึ้นมาวันนี้ปรับลดลงไปตามทิศทางตลาดสำหรับการปรับลงในรอบนี้ถือว่าระดับนี้น่าสนใจแล้วหรือยังครับ
สำหรับตัวของปตท.นะครับวันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการทดสอบนะครับไฮในช่วงสั้นนะครับที่
ครับ
365 นะครับแล้วก็เป็นแรงขายนะครับซึ่งดูจากแรงขายในวันนี้เนี่ยไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าปริมาณการซื้อขายถือว่าไม่เยอะนะครับปตท.นะครับก็คิดว่า
ครับ
358 ตรงนี้นะครับคิดว่ามีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาในช่วงสั้นนะครับแล้วก็ถ้าทะลุ 365 ได้นะครับตัวของปตท.ในรอบนี้เราคิดว่าน่าจะได้ลุ้น 380 เลยครับผม
365 จะไปที่ 380 นะครับเป็นแนวต้านนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ในลักษณะกลุ่มเดียวกันกลุ่มปิโตรเคมีครับ
กลุ่มปิโตรเคมีคงดู lead ไปที่ตัวของ PTTGC นะครับ
ครับ
PTGC นะครับราคาหุ้นเนี่ยหลังจากที่ดีดตัวเหนือ 60 นะครับขึ้นไปที่
ครับ
64 บาทภาพเป็นไซด์เวย์ด้านบนนะครับการย่อตัวนะครับของ PTTGC เนี่ยมีแนวรับนะครับ2จุดก็คือ 62 กับ 61 นะครับในขณะที่ภาพหลักนะครับในทางเทคนิคเนี่ยมีโอกาสลุ้น 66 บาทเพราะนั้นย่อลงมานะครับสำหรับ GC ดูแนวรับที่ 62 กับ 61 เป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับผม
62 กับ 61 สำหรับ PTTGC ในกลุ่มปิโตรเคมีเป็นแนวรับที่เหมาะสำหรับในการเข้าซื้อนะครับ
ใช่ครับเพื่อคาดหวังการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 66 ครับผม
อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจอย่าง Advance ในกลุ่มสื่อสารครับประเมินยังไงดีครับ
สำหรับตัวของ Advance นะครับในภาพทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
เป็นลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับแนวรับที่น่าสนใจนะครับจะอยู่ที่235นะครับกับ233นะครับแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่245ถึง247น่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบรอให้มีแรงกระแทกแรงๆออกมานะครับแล้วค่อยเป็นจังหวะเข้ารับนะครับดีดตัวขึ้นมา245เป็นจังหวะของการขายเล่นในกรอบน่าจะดีกว่าครับ
ครับ ครับ True ครับ
สำหรับตัวทูนะครับอาจจะมีแรงขายค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเช้านะครับให้ดูแนวรับสำคัญเลยนะครับของทูที่12บาทนะครับถ้ามีแรงขายต่อเนื่องลงมาแล้วก็หลุด12บาทในแง่ของการ
ครับ
ความเสี่ยงนะครับสำหรับตัวทูเนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับไปแถวๆ11บาทนะครับแต่ว่าถ้าแรงขายไม่เยอะนะครับในช่วงบ่ายนี้เนี่ยตัวทูถ้าลงมา12บาทเนี่ยก็คาดหวังการดีดตัวขึ้นมาได้นะครับโดยมีแนวต้านเนี่ยอยู่ที่
ครับ
12.80 80นะครับกับ 13 บาทเป็นแนวต้านครับ
ขออนุญาตดูตัวสุดท้ายนะครับเป็น ITD ที่ติดอยู่ใน1ใน 5 การซื้อขายสูงสุดครับราคาหน้ากระดานล่าสุดปิดที่ 7.45 บาท ครับ
ครับสำหรับตัวของ ITD นะครับอาจจะย่อค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็
ครับ
ความเสี่ยงนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะลงมาแถวๆ7บาทนะครับเพราะว่า
ครับ
แนวรับนะครับเดิมเนี่ยที่เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับอยู่ที่ 6.85 นะครับเพราะฉะนั้นตัวของ ITD เนี่ยในช่วงสั้นนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะย่อนะครับต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้าเข้าใกล้7บาทเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเป็นจังหวะสำหรับการซื้อเก็งกำไรนะครับเพื่อคาดหวังการดีดตัวนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
ครับ
7.80 นะครับแล้วก็มี8บาทเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับการดีดตัวในช่วงสั้นสำหรับตัวของ
ครับ
ITD ครับ
ทิ้งท้ายกลยุทธ์การลงทุนเล็กน้อยครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ SET Index นะครับในภาพรวมเนี่ยอาจจะลงมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็หลุดแนวรับที่
ครับ
1,536 กับ 1,540 จุดลงไปนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูจาก หุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับที่เริ่มยืนได้นะครับในช่วงสั้นนะครับเราคิดว่าการลงแรงๆเนี่ยของหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดกลับนะครับหลังจากที่ถูกขายเนี่ยออกมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้า
ครับ
SET Index กลับขึ้นมายืนเหนือ 1,540 จุดได้นะครับเราคาดว่าการฟื้นตัวในช่วงสั้นเนี่ยลุ้นทดสอบแนวต้านที่ 1,555 ได้เลยครับผม
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมุมมองจากการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ในช่วงนี้นะครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะครับยังคงมองในช่วงสั้นนะครับแนวรับ 1,536 จุดน่าจะยังคงเป็นจุดที่รับอยู่สำหรับในช่วงบ่ายนี้นะครับถ้าหากว่าเห็นสัญญาณการ rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนที่ 1,540 โอกาสที่จะไปปะทะแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ระดับ 1,555 ในขณะที่ในทิศทางกลับกันนะครับถ้าหากว่า 1536 ไม่สามารถยืนอยู่ได้ภาพรวมใหญ่ๆหลังจากนี้แนวรับแนวต้านแนวรับด้านล่างนะครับจะอยู่ที่ระดับ 1,500 จุดครับในขณะที่กลุ่มที่น่าสนใจที่ก่อนหน้านี้มีแรงเทขายออกมาค่อนข้างแรงหนีไม่พ้นในกลุ่มของแบงก์พาณิชย์นะครับยังคงแนะนำ2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น KTB หรือ KBank ให้รอดูในเรื่องของจังหวะแรงขายอาจจะเห็นสัญญาณการ rebound กลับขึ้นได้ในช่วงบ่ายนี้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมมดิษฐ์ประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ